สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัย
หมูแดง
ว่าไงคะพี่เอิร์ธ
ที่ผ่านมาเนี่ยหมูแดงเนี่ย challenge พี่เยอะมากจนพี่รู้สึกเหนื่อยล้ากับการเข้าครัวเหลือเกิน
อ่าใช่ค่ะ
ดังนั้นวันนี้พี่เลยมี challenge เอาคืนหมูแดงบ้าง
วิพี่เอิร์ธจะเอาคืนอะไรอ่ะ
วันนี้พี่ได้ทำการเตรียมวัตถุดิบต่างๆมาเต็มโต๊ะเลยเห็นไหมหมูแดง
โหพี่เอิร์ธเยอะมากๆเลยพี่เอิร์ธแบบจัดเต็มจริงๆเลยค่ะ
และ challenge ของหมูแดงในวันนี้ก็คือลองเดาซิว่าวันนี้พี่จะทำเมนูอะไรและทำไปสำหรับใคร พี่ใบ้ให้มี2เมนู
ต้องเป็นเมนูโปรดของหมูแดงเมนูหนึ่งแน่เลย
นั่นก็คือ
ข้าวผัดสับปะรดค่ะพี่เอิร์ธ
ถูกต้องหมูแดงเมนูแรกที่เราจะทำในวันนี้ก็คือข้าวผัดสับปะรดและเมนูที่2ล่ะสำหรับปลาของพี่เนี่ย
อีกเมนูหนึ่งเออเดาไม่ถูกเลยอ่ะน่าจะเป็นไม่แน่ใจอ่ะพี่เอิร์ธปลาอะไรสักอย่างอ่ะ
ใช่สิจ้าปลาอะไรสักอย่างนี่ปลามารอแล้ว พี่จะเฉลยให้ในฐานะที่ตอบเมนูแรกถูกเมนูที่2ของเราในวันนี้ก็คือปลาผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์และลองเดาต่อซิว่า2เมนูนี้เนี่ยพี่ทำสำหรับใคร
โปรตีนจัดเต็มขนาดนี้แล้วก็มีผักหลากหลายสีจากที่เดานะคะ น่าจะเป็นสำหรับเด็กหรือเปล่า
ใช่เลยนะครับวันนี้เราจะทำเมนูข้าวผัดสับปะรดและปลาผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เพื่อที่จะไปถวายน้องเณรที่วัดกันดังนั้นวันนี้เนี่ยพี่ก็จะชวนน้องหมูแดงมาเข้าครัวเพื่อช่วยพี่เอิร์ธเนี่ยทำทั้งสองเมนูนี้เนี่ยเพื่อไปถวายแก่เณรที่วัดกันเนาะ เอาละหมูแดงก่อนที่เราจะเริ่มทำทั้งสองเมนูกันเนี่ยรบกวนหมูแดงช่วยแนะนำโภชนาการสำหรับเด็กในวัยกำลังเจริญเติบโต
ได้ค่ะก็ วัยเด็กนะคะก็เป็นวัยที่ต้องการสารอาหารที่ครบนะคะเพื่อการเจริญเติบโตค่ะก็คือ5หมู่แล้วก็3หมู่หลักๆที่ให้พลังงานค่ะก็คือ อย่างโปรตีนนะคะก็ไม่ควรเป็นเนื้อแปรรูปค่ะควรจะเป็นโปรตีนที่ไขมันต่ำนะคะอย่างเช่นอย่างเมนูวันนี้เราก็จะใช้ไก่ใช่ไหมคะแล้วก็มีไข่ด้วยแล้วก็ถ้าเป็นพวกส่วนที่เป็นข้าวแป้งอะค่ะก็ควรมีข้าวแป้งที่ไม่ขัดสีอย่างของเราก็จะเป็นข้าวขาวผสมข้าวกล้องมีไขมันนะคะที่ดีแล้วก็มีวิตามินจากผักแล้วก็ผลไม้ที่เป็นสับปะรดค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยอย่างเมนูอย่างที่หมูแดงบอกไปเนี่ยมันคือข้าวผัดสับปะรดเนาะและอย่างเมนูปลาต่างๆเหล่านี้เนี่ยมี ข้อมูลทางโภชนาการตรงไหนที่แนะนำสำหรับเด็กกำลังวัยเจริญเติบโตเป็นพิเศษไหม
ก็จริงๆปลาก็เป็นเนื้อสัตว์ที่ไขมันต่ำอยู่แล้วก็เป็นโปรตีนที่ดีอยู่แล้วแล้วก็ยังมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะที่เป็นไขมันที่ดีด้วยค่ะ
ใช่นี่คือความตั้งใจของพี่เลยก็คือว่าจะเห็นว่าข้าวที่เราใช้ทำข้าวผัดสับปะรดเนี่ยเราใช้เป็นข้าวขาวผสมข้าวกล้องเนาะเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะแนะนำให้พระสงฆ์เนี่ยฉันข้าวกล้องที่ไม่ขัดสีแต่ว่าสำหรับเด็กวัยเจริญเติบโตที่เพิ่งเริ่ม
อืม ค่ะ
รับประทานอาหารหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้เนี่ยอยากจะให้ค่อยๆปรับพฤติกรรมในการรับประทานอาหารดังนั้นก็เริ่มจากการผสมครึ่งๆไปก่อน เนาะแล้วค่อยเพิ่มระดับไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้จะเห็นว่า
ค่ะ
ตัวเนื้อสัตว์เนี่ยเนื้อไก่ไข่หรือว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นปลาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อสัตว์ที่มีโปรตีนอย่างที่หมูแดงบอกไปแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าโปรตีนดีแล้วต้องบริโภคให้ถึงด้วยหมายถึงว่าให้ถึงปริมาณที่ร่างกายต้องการด้วยเนาะ
ใช่เพราะว่าอย่างบางทีเดี๋ยวนี้ค่ะกระแสเขาก็จะมีเทรนด์ที่แบบงดไม่กินไม่กินนั่นไม่กินนี่ไม่กินแป้งไม่กินเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าในวัยเด็กอะค่ะก็อาจจะทำให้ได้รับสารอาหารไม่ครบแล้วก็เสี่ยงต่อปัญหาทางสุขภาพแล้วก็การเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ด้วย
ใช่ครับก็คือโดยเฉพาะอย่างสามเณรนะครับที่ต้องทำวินัยก็คือฉันได้วันละ2มื้อก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการขาดสารอาหารได้อีกดังนั้นเมนูที่ทำมาในวันนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างจัดเต็มนิดนึงมีทั้งวัตถุดิบที่หลากหลายแล้วก็จะมีปริมาณที่ เยอะเป็นพิเศษ ที่สำคัญจะเห็นว่าผักที่พี่เลือกมาวันนี้เนี่ยหลากสีมากเพื่อกระตุ้นแล้วก็เพิ่มความอยากอาหารให้กับไม่ว่าจะเป็นเด็กทั่วไปหรือว่าสามเณรเองก็เช่นเดียวกัน เอาล่ะหมูแดงเมื่อเราพร้อมแล้วเนาะเรามาเริ่มทำเมนูแรกกันเลยดีกว่าปลาผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเราหมูแดงจะเห็นว่าปลาเนี่ยพี่เอิร์ธทอดมาให้แล้วเพื่อที่เราจะได้ลดเวลาในการทำอาหารแล้วก็ป้องกันการกระเด็นต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยเนาะวิธีการทอดปลาง่ายมากปลาลักษณะนี้นะครับเราใช้วิธีการคลุกแป้งแห้งนะครับแป้งที่เราใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องผสมน้ำคือด้วยเนื้อปลาเนี่ยมีความชื้นอยู่แล้วซับน้ำเล็กน้อยนะครับไม่ให้แฉะจนเกินไปแล้วก็เอามาคลุกแป้งแล้วก็เคาะแป้งส่วนเกินออกการเคาะแป้งส่วนเกินออกจะช่วยให้น้ำมันที่เราใช้ทอดเนี่ยไม่ดำเร็วแล้วก็ไม่ไหม้เร็วด้วยนะครับ เทคนิคการทอดปลาง่ายมากเหมือนทอดของทั่วไปน้ำมันต้องร้อนนะครับอันดับแรกสำคัญช่วงแรกเนี่ยใช้ไฟแรงได้เลยแล้วเมื่อปลาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนี่ยค่อยเบาเป็นไฟกลางทอดจนได้สีที่พอใจนะครับแล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันก็จะได้ปลาทอดที่ไม่อมน้ำมันแบบนี้พร้อมที่จะทำเมนูถัดไปได้เลยนะครับ
โอ้ยพี่เอิร์ธแค่ฟังเรื่องทอดปลานี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะเรามาเริ่มทำเมนูแรกกันเลยดีไหมคะ
ได้เลยหมูแดงเมนูนี้ทำง่ายแล้วก็รวดเร็วมากอันดับแรกเราจะตั้งกระทะก่อน นะ ระหว่างนั้นเราสับกระเทียม กระเทียมที่ใช้แนะนำเป็นกระเทียมจีนนะครับเพราะว่าได้เนื้อที่เยอะแล้วกลิ่นไม่ฉุนจนเกินไปถ้าเป็นกระเทียมไทยเนี่ยกลิ่นที่แรงจนเกินไปอาจจะทำให้เด็กๆไม่ชอบรับประทานก็ได้นะครับเราบุบเบาๆเนาะ สัก 4-5 กลีบพอนะครับแล้วเราก็สับ เทคนิคก็คือทำอาหารให้เด็กๆนะครับสับผักที่คิดว่าเด็กจะไม่ชอบให้เล็กละเอียดที่สุดเพื่อที่จะให้เขาสุกได้ง่ายที่สุดแล้วก็ เด็กมองไม่เห็นโอกาสที่จะเขี่ยออกก็จะน้อยลง
โอ้เข้าใจแล้วพี่เอิร์ธตอนเด็กๆก็เคยเขี่ยทิ้งเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวคงเอาเคล็ดลับนี้ไปทำให้น้องที่บ้านบ้าง
ใช่วิธีนี้ก็จะช่วยทำให้เด็กๆอะครับมีประสบการณ์การรับประทานผักที่ดียิ่งขึ้นก็จะทำให้ในอนาคตเนี่ยจะเติบโตไปเป็นวัยรุ่นแล้วก็วัยผู้ใหญ่ที่ รับประทานผักได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
พี่เอิร์ธทำไมพี่เอิร์ธสับกระเทียมเก่งขนาดเนี้ย
ของแบบนี้การทำอาหารนะครับก็ ใช้เวลาในการฝึกฝนแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับไม่ต้องกลัวแรกๆก็สับหยาบสับละเอียดไปทำไปบ่อยๆครับความเชี่ยวชาญจะเกิดขึ้นเองเอาล่ะกระเทียมพี่ใช้ได้แล้ว อันดับแรกเราจะใส่น้ำมันนะครับลงไปในกระทะกระทะเราร้อนแล้วนะครับ ตามด้วยกระเทียมของเรา เคล็ดลับนะครับในการทำอาหารที่เราต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมก็ดีหรือว่าหมูแดงจะเห็นว่าพี่มีหอมหัวใหญ่ด้วยเนาะหอมพืชแบบผักแบบนี้ครับแน่นอนว่าเด็กๆเห็นหรือได้กลิ่นเนี่ยไม่ชอบแน่ๆเพราะว่ามีกลิ่นแรงและถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยจะมีรสเผ็ดติดมาด้วยนะครับดังนั้นการทำอาหารที่ต้องใช้กระเทียมหรือว่าหอมหัวใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ใจเย็นๆนิดนึงใช้ไฟเบาใช้ไฟอ่อนค่อยๆทำให้เขาสุก เมื่อหอมหัวใหญ่สุกหรือกระเทียมสุกเนี่ยรสชาติเผ็ดจะหายไปแล้วก็จะมีรสชาติหวานธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับเราผัดกระเทียม ไม่ต้องรอให้เหลืองนะครับแล้วเราก็ใส่หอมหัวใหญ่ไปได้เลย ใจเย็นๆนิดนึงก็จะทำให้ได้หอมหัวใหญ่ที่หวานแล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุน
สำหรับหอมหัวใหญ่นะคะก็จะมีคุณค่าเช่นใยอาหารนะคะประเภทอินูลินแล้วก็ มีวิตามินนะคะแล้วก็แร่ธาตุต่างๆด้วย
ใช่ก็จะเห็นว่าจริงๆหอมหัวใหญ่เนี่ยถ้าเราทำดีๆอะครับมันจะหวานแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพืชอย่างหนึ่งที่ให้ใยอาหารที่ดีช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยเนาะโอเคแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
สังเกตง่ายๆเมื่อกี้ตอนที่เราอยู่ในชามเนี่ยมันจะยังขาวขุ่นอยู่ใช่ไหมครับเราจะผัดจนเขาเริ่มขาวใส แล้วก็มีกลิ่นหอมอันนี้ก็คือเริ่มสุกแล้ว เอาล่ะต่อมาหมูแดงเพียรขอเป็นน้ำพริกเผา ตามด้วยซอสหอยนางรม แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่หอมหัวใหญ่สุกแล้วนะครับเร่งไฟได้เลยเพราะว่า ถือว่าความหวานเกิดขึ้นแล้วนะครับ โอเคหมูแดงต่อไปพี่เอิร์ธขอเป็นซอสพริก ขอน้ำตาลปลายช้อน ประมาณ1ช้อนชานะครับแต่ว่าใส่ตัดรสนิดนึงพอ ต่อไปพี่ขอเป็นแห้ว คือการทำอาหารให้เด็กๆรับประทานนะครับควรจะมีเนื้อสัมผัสที่หลากหลาย
อืม
มีทั้งกรอบมีทั้งนิ่ม ก็จะช่วยทำให้ประสบการณ์ในการรับประทานอาหารของเด็กๆดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวพี่ขอน้ำเติมนิดนึง ต่อไปพี่ขอเป็นปลาเลยพระเอกของเรานะครับ โอเคเรียบร้อย เมื่อใส่ปลาลงไปแล้วนะครับรีบคลุกให้น้ำซอสที่เรา ผัดไว้เนี่ยเคลือบปลาอ่อนๆอะค่ะละหมูแดงเตรียมตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์
โอ้พี่เอิร์ธไอเดียดีมากๆเลยในเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะก็จะเป็นน้ำมันที่ดีที่มันไม่ใช่ไขมันอิ่มตัว ใช่ไหม
ใช่แล้วและเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กๆนะครับหรือว่าสามเณรเนี่ยได้รับน้ำมันมากจนเกินไปจะเห็นว่าพี่ใส่น้ำมันตอนแรกไม่เยอะแต่ว่าพี่มาเพิ่มปริมาณของเม็ดมะม่วงหิมพานต์เพื่อที่จะทำให้สัดส่วนของไขมันที่เด็กๆจะได้รับเนี่ยเป็นไขมันที่ดีต่อร่างกาย
อืม
เมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว เห็นถ้วยนั้นไหม เดาซิว่าคืออะไรอันนี้
อันนี้เหรอ
ให้ดม
อืมกลิ่นเหมือนซอสอะไรสักอย่างซอส
นั่นคือน้ำมันงาหมูแดง
อ้าวจริงเหรอ
พี่ใส่ให้พี่ครึ่งช้อนมา คราวนี้นะครับจะเห็นว่าน้ำมันงาเนี่ยใส่ท้ายที่สุดเพราะว่าน้ำมันงาเนี่ยถึงแม้จะเป็นไขมันที่ดีต่อสุขภาพเหมือนกันมีกลิ่นหอมแต่ว่าคุณสมบัติของเขาคือไม่ทนความร้อนพูดง่ายๆก็คือว่าเสื่อมสภาพได้ง่ายกลิ่นจะหายได้เร็วดังนั้นเราจะใส่ปิดท้ายนะครับและปิดท้ายด้วยต้นหอมนะครับหั่นเป็นท่อน อาจจะดูน่ากลัวนะครับอย่างที่บอกใช้เวลาผัดนานนิดนึง เดี๋ยวต้นหอมก็จะสุกแล้วก็จะทำให้เกิดความหวานมากยิ่งขึ้น หรือถ้า รู้สึกว่ากลัว ตัวต้นหอมจริงๆเนี่ยส่วนต้นของเขาที่เป็นสีขาวครับรสเผ็ดจะมากที่สุดตัดออกก็ได้แต่ว่าส่วนสีเขียวเนี่ยอาจจะเก็บไว้เพราะว่ารสเผ็ดไม่แรงมากเนาะ การปรุงรสนะครับก็แนะนำว่าชิมด้วยหมายถึงว่าลองชิมดูว่าเผ็ดไปหรือเปล่าเพราะว่าน้ำพริกเผาแต่ละยี่ห้อหรือว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยรสชาติก็ไม่เหมือนกันนะครับก็ลองชิมวัตถุดิบที่เอามาใช้นิดนึง เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูแรกของเราปลาผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะก็เต็มไปด้วยโปรตีนชั้นดีจากเนื้อปลาเลยค่ะแล้วก็ทานง่าย รวมทั้งมีวิตามินต่างๆจากผักนะคะแล้วก็ มีไขมันที่ดีค่ะก็คือเราลดสัดส่วนของไขมันอิ่มตัวลงแล้วก็ไม่มากจนเกินไปแล้วก็เพิ่มสัดส่วนของไขมันไม่อิ่มตัวนะคะแล้วก็ มี เรียกว่าเนื้อสัมผัสอะค่ะ กรอบทานง่ายเด็กชอบแน่นอน
ใช่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือการสร้างประสบการณ์ในการรับประทานอาหารสำหรับเด็กให้ตื่นตาตื่นใจเนื้อสัมผัสของอาหารให้มีความหลากหลายก็จะช่วยทำให้เด็กๆรับประทานอาหารได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้รับคุณค่าทางอาหารตามที่เราต้องการครับ และก็ถึงเมนูที่2ของเราในวันนี้นะครับข้าวผัดสับปะรดหมูแดงพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะพี่เอิร์ธ
แต่พี่มีคำถามก่อนที่เราจะเริ่มทำกันนะครับพี่อยากรู้ว่าทำไมหมูแดงถึงชอบเมนูข้าวผัดสับปะรด
ก็จริงๆหมูแดงชอบกินสับปะรดค่ะพี่เอิร์ธรู้สึกว่าเป็นผลไม้ที่มีความเปรี้ยวความหวานแล้วก็ ไม่น่าเชื่อเลยว่าพอมาทำเป็นเมนูเป็นข้าวผัดอะแล้วมันเข้าสามารถเข้ากันได้ด้วย
จริงๆแล้วนะครับผลไม้อย่างสับปะรดเนี่ยอยู่ในเมนูอาหารโดยเฉพาะอาหารไทยเนี่ยค่อนข้างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดก็ทำได้หรือว่าจะทำเป็นหมูผัดสับปะรดก็ได้ผัดเปรี้ยวหวานก็ใส่ได้หรือว่าแกงบางชนิดเช่นแกงคั่วต่างๆก็สามารถใส่สับปะรดได้เช่นเดียวกัน นอกจากจะให้รสชาติที่ดีแล้วเนี่ยก็ยังมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างที่หมูแดง อธิบายไปตอนต้นด้วย
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่เอิร์ธคือน่าตื่นตาตื่นใจตรงที่เขาจัดเอา ข้าวผัดอะค่ะมาใส่ในสับปะรด
ใช่และพี่ได้เตรียมสับปะรด อย่างที่หมูแดงชอบไปแล้วด้วยก็คือเราจะทำการคว้านเนื้อแล้วก็แกนของสับปะรดออกนะครับเพื่อให้เกิดช่องว่างแล้วก็สามารถจัดเสิร์ฟข้าวผัดลงไปในนี้ได้นะครับอย่างที่บอกครับสำคัญที่สุดในการทำ อาหารสำหรับเด็กนอกจากคุณค่าทางโภชนาการแล้วหน้าตาหรือว่าการนำเสนอก็สำคัญนะครับอยากให้เกิดประสบการณ์ที่ดีในการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เด็กๆก็จะมีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็สามารถรับประทานอาหารดีๆในอนาคตได้โดยที่ไม่เกิดความอยากหรือไม่อยากหรือว่าเกิดการปฏิเสธอาหารในอนาคตนะครับ
นอกจากสับปะรดที่เป็นวัตถุดิบหลักๆแล้วอะค่ะพี่เอิร์ธมีวัตถุดิบอย่างอื่นอีกไหมคะ
ใช่แน่นอนครับว่าในวันนี้เนี่ยข้าวผัดสับปะรดเครื่องก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงเพื่อที่จะทำให้ข้าวผัดของเราเนี่ยหน้าตาน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นเนาะนอกจากสับปะรดแล้วนะครับที่ให้รสชาติหวานเปรี้ยวแล้วเนี่ยยังมีไข่ไก่ให้โปรตีนเนาะอย่างที่หมูแดงบอกไปหอมหัวใหญ่นะครับพยายามหั่นเต๋าให้เล็กนิดนึงเวลาผัดจะสุกได้ง่ายและเวลาผัดไปกับข้าวก็จะกลืนไปกับเม็ดข้าวเลยนะครับเนื้อสัตว์ในวันนี้ใช้เป็นเนื้ออกไก่แล้วก็ทำการ แล่หนังออกนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆขนาดพอคำนะครับกระเทียมสับนะครับซอสปรุงรสเกลือ แครอทนะครับหั่นเต๋าให้ขนาดใกล้เคียงกับหอมหัวใหญ่นะครับแล้วก็ต้นหอมซอยนะครับน้ำมันพริกไทยน้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายแดงก็ได้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยสองตัวนี้เนี่ยเอาไว้ตกแต่งเพิ่มความน่ารับประทานก็คือหมูหยองและเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวที่เราใช้นะครับจะเป็นข้าวผสมระหว่างข้าวขาวและข้าวกล้องเพื่อที่จะเพิ่มใยอาหารแล้วก็คุณประโยชน์ให้กับเด็กๆที่จะได้รับประทานเมนูนี้ด้วยนะครับ โอเคหมูแดงพร้อมแล้วเนาะ
พร้อมค่ะ
เริ่มต้นนะครับเราจะตั้งกระทะ คราวนี้สำคัญนิดนึงครับก็คือว่าผัดข้าวผัดเนี่ยหลายๆบ้านมีปัญหาผัดแล้วแฉะผัดแล้วแบบข้าวไม่เรียงเป็นเม็ดสวยอันดับแรกที่ต้องทำความเข้าใจก็คือว่าข้าวผัดเนี่ยควรใช้ความร้อน ที่ร้อนจัดนิดนึงนะครับเพื่อที่ทำให้ข้าวเนี่ยเรียงเม็ดสวยแล้วก็เขาเรียกว่าสีสันน่ารับประทานด้วยนะครับที่สำคัญข้าวนะครับถ้าเป็นไปได้เลือกข้าวที่ข้าวเก่าข้าวเก่าในที่นี้หมายถึงว่าหุงค้างคืนไว้ก็ได้หรือว่าถ้าหุงใหม่ๆเนี่ยแนะนำให้คดออกจากหม้อแล้วก็เอาไปผึ่งลมให้เย็นสนิทความแฉะจากข้าวส่วนหนึ่งก็มาจากยางในเม็ดข้าวหุงใหม่ๆอะครับข้าวก็จะมีความเป็นเหมือนยางนิดๆก็ตรงนั้นนะครับจะทำให้ข้าวผัดของเราเนี่ยแฉะติดกันแล้วก็ติดกระทะได้นะครับโอเค
อืมค่ะ
ระหว่างรอน้ำมันกระทะร้อนนะครับเราจะเติม ในส่วนของน้ำมันลงไปนะครับวันนี้เราข้าวเยอะ สัก3ช้อนนะครับ น้ำมันที่ใช้นะครับอย่างที่ บอกไปนะครับว่าควรจะเป็นน้ำมันที่เป็นไขมันที่ดีต่อร่างกายจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้น้ำมันรำข้าวก็ได้น้ำมันดอกคาโนล่าก็ได้เอาที่ แต่ละบ้านสะดวกนะครับ เหมือนเดิมครับกระเทียมหอมใหญ่หรือว่าต้นหอมเองเนี่ยมีรสเผ็ดแล้วก็มีกลิ่นฉุนดังนั้นใช้เวลากับเขาในการทำให้มันนานนิดนึงก็จะช่วยลดปัญหาตรงนั้นไปได้นะครับโอเค ใส่กระเทียมสับลงไปนะครับ ผัดแค่พอมีกลิ่นหอมนะครับตามด้วยหอมหัวใหญ่ แล้วปกติหมูแดงกินข้าวผัดสับปะรดเนี่ยมีอะไรที่ไม่ชอบไหมในข้าวผัดสับปะรด
ก็ไม่มีนะคะพี่เอิร์ธชอบทุกอย่างเลย
โอเคชอบได้หมด นะครับดังนั้นก็จะเห็นว่าเป็นเมนูที่ทานง่ายรับประทานง่ายแล้วก็ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆแล้วก็คุณค่าทางสารอาหารค่อนข้างครบ นะครับ
ต่อไปต้องใส่ไก่ใช่ไหมคะ
คราวนี้ ใช่แต่ว่าก่อนใส่ไก่ขอหอมหัวใหญ่สุกนิดนึงนะครับดูว่าไม่ขาวขุ่นก็คือ มันยังเผ็ดอยู่ขอให้มันขาวใส แล้วก็เริ่มมีกลิ่นหอมนะครับก็จะเป็นตัวบอกให้เรารู้ได้ว่าหอมหัวใหญ่สุกแล้วนะครับโอเคใช้เวลากับเขานิดนึง หมูแดงเห็นไหมว่าเริ่มใสแล้วเริ่มขึ้นเงาแล้วแล้วก็เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นสัญญาณว่าเอาล่ะหอมใหญ่ของเราเริ่มสุกแล้วนะเราจะตามด้วยเนื้อไก่ลงไปเลย
ค่ะ
ใส่เนื้อไก่ไปแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เนื้อไก่ของเราจืดจนเกินไปเราจะปรุงรสเล็กน้อยนะครับซอสปรุงรส1ช้อนชา หลังจากใส่ไก่ไปแล้วนะครับเราจะผัดให้ไก่สุกแล้วก็ น้ำในไก่เนี่ยงวดแล้วก็แห้งกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งถึงจะเริ่มปรุงรสแล้วก็ใส่ข้าวต่อไปนะครับ เนี่ยใกล้ได้แล้วคราวนี้ระหว่างรอน้ำในไก่เนี่ยแห้งดีคราวนี้ ปกติหมูแดงทานข้าวผัดเนี่ยชอบทานข้าวผัดลักษณะแบบไหนเช่นไข่เนี่ยชอบเป็นชิ้นๆหรือว่าชอบเป็นไข่ที่เคลือบอยู่บนเม็ดข้าวเป็นสีเหลืองทอง
ชอบแบบเคลือบมากกว่านะพี่เอิร์ธ
ชอบแบบเคลือบมากก็โอเคได้งั้นเดี๋ยววันนี้จะทำเป็นข้าวผัด อย่างที่หมูแดงต้องการก็คือให้ไข่เนี่ยเคลือบอยู่บนเม็ดข้าวนะครับก็จะทำให้สีของข้าวผัดเนี่ยสวยน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นเนาะเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะครับ เอาล่ะหมูแดง ไก่กับหอมหัวใหญ่สุกแล้วก็แห้งแล้วเห็นไหมไม่มีน้ำแล้ว ต่อไปเราจะใส่ไข่ ถ้าจะอยากได้ข้าวผัดที่เม็ด ข้าวเนี่ยเคลือบไปด้วยไข่เนี่ย เมื่อใส่ไข่ไปแล้วรีบตีเลยนะครับอย่าให้ไข่ขาวกับไข่แดงสุกแยกจากกัน หลังจากนั้นนะครับไม่ต้องรอให้ไข่สุกนะครับใส่ข้าวลงไปได้เลยแรกๆจะตกใจนะครับมันจะดูแฉะนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวพอไข่เริ่มสุกน้ำในไข่เริ่มระเหยไปเนี่ยเดี๋ยวข้าวก็จะแห้งเองนะครับ ขั้นตอนสำคัญครับใส่ข้าวเมื่อเจอไข่แล้วให้รีบคน ให้ไข่เนี่ยเคลือบข้าวให้ได้มากที่สุดนะครับ คราวนี้พอใส่ไข่แล้วหมูแดงก็จะใช้เวลานิดนึงในการคั่วข้าวให้สุก ไข่ให้สุกแล้วก็แห้งเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าเรามีสับปะรดที่มีน้ำค่อนข้างเยอะสุดท้ายแล้วเนี่ยใส่สับปะรดลงไปเนี่ยข้าวผัดก็จะไม่แฉะจนเกินไป หมูแดงมาช่วยพี่เอิร์ธเข้าครัวหลายครั้งแล้วเนี่ยหมูแดงได้เรียนรู้แล้วก็ได้เมนูอะไรกลับไปทำให้ที่บ้านรับประทานบ้างหรือยัง
จริงๆก็ได้หลายอย่างเลยนะพี่เอิร์ธแบบพวกขั้นตอนรายละเอียดในการทำอาหารการหั่นก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยค่ะอย่างเช่นการผัดอย่างเงี้ยแล้วก็ ตอนนี้เมนูที่คิดไว้ว่าจะกลับไปทำให้ที่บ้านก็เมนูนี้เลยค่ะพี่เอิร์ธ
เพราะเราชอบกินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคได้คราวนี้จะเห็นว่าข้าวเริ่มแห้งขึ้นแล้วแต่ยังไม่พอเราต้องการแห้งเกือบสนิทเนาะแต่ว่าแห้งระดับนี้นะครับที่ยังพอขึ้นเงาเป็นสีของไข่อยู่เนี่ยให้เริ่มทำการปรุงรสได้เลยนะครับ เพิ่มตัวซอสปรุงรสลงไปอีก1ช้อนนะครับคราวนี้ เราจะตัดเค็มนิดนึงนะครับด้วยเกลือนิดเดียวเอาไม่เยอะนะครับ ให้มีเค็มแหลมนิดนึง น้ำตาลทรายนิดเดียวนะครับตัดให้มันกลมนิดเดียว อันนี้นิดนึงโอเค ผัดต่อไปนะครับอีกประมาณถ้าใช้กระทะเทฟลอนนะครับหนาขนาดนี้เนี่ยปริมาณขนาดนี้อาจจะต่ออีกสักประมาณ5 ถึง 10 นาทีได้เลยนะครับเพราะว่าเราอยากได้ความแห้งจริงๆคือข้าวผัดสับปะรดเนี่ยก่อนที่จะใส่สับปะรดเราต้องการข้าวผัดที่แห้งสนิท จริงๆเลยนะครับอาจจะต้องใจเย็นๆกับเขานิดนึงนะครับ
พี่เอิร์ธ รู้สึกว่าส่วนประกอบมันยังเหลืออีกหลายอย่างเลยอะค่ะ อย่างแครอทเนี่ยพี่เอิร์ธใส่ตอนไหนคะ
เป็นคำถามที่ดีมากนะครับแครอทถึงแม้ว่าจะเป็นพืชหรือว่าเป็นผักที่เนื้อแข็งก็จริงแต่ว่าผัดนานๆน้ำเขาจะออกเยอะดังนั้นเดี๋ยวพอข้าวแห้งเกือบจะแห้งสุดแล้วเนี่ยเราใส่แครอทปิดท้ายเวลาผัดเกือบสุดท้ายเนี่ยแครอทจะสุกในระดับที่ยังกรอบอยู่หมายถึงว่าเคี้ยวแล้วยังมีกรุบๆไม่เหมือนผักต้ม
อืม
มันจะทำให้ข้าวผัดของเราเนี่ยมีเนื้อสัมผัสที่ ตื่นเต้นเวลารับประทานมากยิ่งขึ้นนะโอเคหมูแดงจะเห็นว่าข้าวผัดเริ่มร่วนแล้วเห็นไหมคือไม่มีเงาของไข่แฉะๆแล้ว
อ่าใช่ค่ะ
อันนี้ขออีกต่ออีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะใส่แครอทกัน ต่อไปใส่แครอทลงไปได้เลย หมูแดงเห็นไหมแครอทสุกแล้วข้าวผัดก็แห้งแล้วนะสามอย่างสุดท้ายที่จะปิดกันก็คือพริกไทยขาวป่นใส่พอมีกลิ่นเนาะ ใส่พระเอกของเรามาเลยสับปะรด
ใส่
ใส่สับปะรดแล้วนะครับรีบผัดเพราะว่าน้ำเขาเยอะแล้วก็อย่าใช้เวลากับเขานานเอาตามด้วยต้นหอมเลยต้นหอมซอย เพราะว่าถ้าสุกนานจนเกินไปเขาจะเริ่มคายน้ำแล้วข้าวผัดจะแฉะ นะโอเคเอาละ เรียบร้อยแล้วหมูแดงพร้อมรับประทานไปเดี๋ยวเราไปจัดใส่ลูกสับปะรดของเรากัน เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ2เมนูเมนูปลาผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์และข้าวผัดสับปะรดเมนูสำหรับเด็กในวัยกำลังเจริญเติบโตที่เราจะนำไปถวายสามเณรที่วัดกันครับไหนหมูแดงลองสรุปซิว่าคุณค่าทางโภชนาการสำหรับเด็กในวัยเจริญเติบโตและ2เมนูนี้เป็นอย่างไร
ก็สำหรับ2เมนูนี้เลยนะคะก็ครบถ้วนทั้งด้านโภชนาการแล้วก็ครบ5หมู่ค่ะแล้วก็อัดแน่นไปด้วยโปรตีนที่ดีนะคะจากเนื้อไก่แล้วก็ปลาแล้วก็ยังมีไข่อีกแล้วก็ มีส่วนของผลไม้นะคะแล้วก็ผักต่างๆที่ให้วิตามินค่ะรวมทั้งเรายังมีเรื่องของไขมันที่ดีด้วย
เอา จะเห็นได้ว่าเมนูที่เราทำในวันนี้นะครับก็จะดูสีสันหน้าตาเขาเรียกว่าน่ารับประทานเหมาะแก่การเชื้อเชิญให้น้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กทั่วไปหรือว่าสามเณรเนี่ยรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับบ้านไหนนะครับหรือว่าครัวไหนที่ไม่สะดวกในการจัดเสิร์ฟข้าวผัดสับปะรดในลูกสับปะรดแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าถ้าเรานำไปถวายใส่บาตรหรือว่านำไปถวายสามเณรที่วัดเนี่ยการใส่ลูกสับปะรดแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่สะดวกนะครับแล้วก็อาจจะเกิด อุบัติเหตุหกได้นะครับเราจะมาจัดจานในปริมาณที่แนะนำให้รับประทานกันวันนี้เดี๋ยวพี่เอิร์ธให้หมูแดงเป็นคน ตกแต่งขั้นสุดท้ายนะครับจานหนึ่งใบนะครับเราใส่ข้าวผัดลงไปนะครับให้ได้ประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับการจัดข้าวผัดสับปะรดเสิร์ฟใน จานปกตินะครับ ควรจัดแบบนี้สำหรับการนำไปถวายพระหรือว่าสามเณรที่วัด เพื่อเพิ่มความสะดวกในการถวายมากยิ่งขึ้นครับ
และอย่าลืมนะคะ โปรตีนมีความสำคัญมากต่อการเจริญเติบโตของเด็กนะคะ แล้วก็รวมถึงสามเณรนะคะที่ท่านฉันเพียงแค่วันละ2มื้อ ตรงนั้นนะคะถ้าช่วงบ่ายนะคะ อยากจะฉันปานะน้ำหวานนะคะ เราอาจจะสามารถเปลี่ยนเป็นนมนะคะ เพื่อเสริมโปรตีนแล้วก็แคลเซียมให้กับสามเณรได้ค่ะ
ที่สำคัญนะครับ หลังรับประทานอาหารหรือฉันอาหารทุกครั้งอย่าลืมแปรงฟันนะครับ เพื่อสุขภาพช่องปากที่ดี
มาร่วมใส่ใจใส่บาตรด้วยการถวายอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการแด่พระสงฆ์และสามเณรด้วยกันนะคะ
สงฆ์ไทยไกลโลก ร่วมส่งเสริมโภชนปัญญา พัฒนาสุขภาพของพระสงฆ์
สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวร